ก็เท่ากับว่ายกของการ วิ่งช้า นะสำหรับผมกลายเป็นว่า Vaporfly 4 ชนะสิ่งนั้น เพราะว่า ความแคบของแพลตฟอร์มที่เราเห็นว่ามันแคบไม่มีผลกับความมั่นคงแม้แต่น้อย มันแคบแต่ข้างล่าง แต่มันแนบพื้นแล้วเขาดันทำโฟมมันแน่นขึ้น มันไม่ใช่ Zoom X ที่เรารู้จัก นะแล้วก็ แผ่น Fly Plate มันงอกออกมาตรงนี้ นะแผ่นมันค่อนข้างเต็ม ท้ายสุดแม้ว่าจะเห็นว่า กลางเท้ามันคอด แต่มันคอดแบบมีเหตุผลนะมันรับเท้าพอดีแล้วถ้าคุณใส่รองเท้าแน่นแบบที่ผมว่านะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะตรงนี้เขาทำรับมาดี รัดเชือกให้แน่น มันจะรับอุ้งเท้าพอดี ไม่ว่าจะเป็นคนเท้าล้มเท้าแบนนะเพื่อนผมที่อยู่ ทางใต้ท่านหนึ่งนะเท้าล้มแบนจัดๆแต่ใส่รองเท้าคู่นี้ลองว้าวคำแรกบอกว่ารองเท้ามั่นคงมาก ไม่เห็นจะไม่มั่นคงตรงไหนนะความกว้างจริงของรองเท้ามันกว้างนะลองดูอีกที นะครับโฟมที่มันรับเท้าเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะมันไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมันกว้างแค่นี้นะผิดกันเยอะนะข้างหนึ่งเป็นเซนเลยทีเดียว นะ เท่ากับว่าคู่นี้ เจ้า Next 4 ชนะในการวิ่งช้าสำหรับผมนะ ถัดไปถ้าเป็นการวิ่งเร็ว นะครับ วิ่งเร็ว Adios Pro 4 เป็นรองเท้าที่ เป็น Adios ที่วิ่งมันที่สุด นะตั้งแต่เคยมีมาถ้าเน้นความมันนะวิ่งเร็วมันที่สุดตั้งแต่เพจ5สำหรับผมเนี่ยตั้งแต่เพจ5ต้นๆเป็นต้นไปเลยจนถึง4กว่าๆนะ จน4ต้น Adios มันนะครับมันความโยกเยกโคลงเคลงหายความแน่น มั่นใจมั่นคงในด้านหน้ามันจะมาเลยเพราะว่ามีแรงกระทืบพอมีแรงกระทืบที่แรงพอจากความโคลงเคลงมันจะอยู่นะโฟมยุบ รอดมันแข็งนะครับรุ่นนี้บางท่านบ่นกันเลยทีเดียวว่า รอดแข็งมากสถานเท้านะแต่ผมชอบแล้วมันก็ไม่รู้ผมตัวผมเองนะโดยส่วนตัวเนี่ย ไม่รู้สึกกดเจอหรือสถานเท้าแต่อย่างใดในการวิ่งเร็วนะทั้งนี้น้ำหนักผมเยอะนะ ตึมตึมตึมดีดส่งนี่เป็น Adios ที่ดีดส่งที่สุดนะแผ่น นิ้วดีดส่งที่สุดนะรุ่นอื่นๆจะเป็น อารมณ์แบบว่าต้องกระแทกแรงมากอันนี้ไม่ต้องกระแทกแรงมากคือมันดีดตลอดเวลายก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 เป็นรองเท้าที่วิ่งเร็วโคตรมันติดเท้านะครับแล้วก็กระแทกเท้าได้มันด้วยเพราะว่ามันนุ่มเพราะฉะนั้น การกระแทกเท้าลงไปเราไม่เจ็บนั่นเองเราก็จะมีความมั่นใจในการกระแทกปั้งปั้งปังปัง สนุก แต่เดี๋ยวก่อน นะคือ พอ สุดท้ายท้ายสุด1นะครับ พอเร่งไปในระดับหนึ่งเกินกว่า4ผมจะเริ่มรู้สึกว่า รองเท้าเริ่มตอบสนองช้าแต่ก็ยังโอเคอยู่ตราบที่รองเท้าเลยเพจ3ขึ้นไปนะจะไป เลยไปเป็นเลข2แล้ว ผมมีความรู้สึกว่าสุดท้ายเขาก็ยังออกแบบมาให้ นักกีฬาและคนตัวเบาใช้เขายังไม่ได้เอาใจ หมียักษ์แบบผมหมูยักษ์แบบผมอุดอุดนะอุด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 แบบนี้นะยังไม่เอาใจคือมันรับน้ำหนักไม่ได้ มันยุบหลอดที่หลายคนบ่นว่าแข็งอ่ะมันยุบแล้วมันคืนไม่ทันนะครับ1เพราะมันเป็นหลอดมันไม่ได้เป็นแผ่นแผ่นเนี่ยมันรับแรงได้เต็มที่กว่าเต็มหน้ากว่าเพราะฉะนั้นมันรับน้ำหนักได้มากกว่านะก็คิดง่ายๆนะ แผ่นมันแบนเต็มอย่างนี้แต่หลอดมันเป็นซี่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 นะฮะ4หรือ5ซี่นี่แหละเพราะฉะนั้นช่องว่างระหว่างหลอดมันก็รับน้ำหนักไม่ได้นะครับยังไงมันก็รับสู้รองเท้าแผ่นไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนี่รองเท้าแข่งนะ หนัก90อยากใส่รองเท้าแข่งก็ต้องทำใจนิดนึงมันก็จะ ถ้าเกิน3ปุ๊บรองเท้าจะเกิดอาการเริ่มจมคืนไม่ค่อยทันนะมีอาการเข่าอ่อนเป็นบางอารมณ์จะบอกว่าด้วยความอ่อนแอของผู้วิ่งอะไรก็แล้วแต่นะอันนั้นผมอาจจะยอมรับแต่ว่าลองหลายทีนะเพราะรองเท้าคู่นี้วิ่งไปเยอะ สำหรับโปร 4เนี่ย มันก็ยังออกอาการแบบเดิมอยู่นะผมให้โอกาสถึง 7-8 รอบแล้วมันก็ยังขาดในช่วงเร็วจัดๆกระทืบแบบหมดแรง สุดแรงเกิดเรียกว่าอะไร all out นั่นเองนะ all out มันยังตอบสนองผมได้ไม่ดีพอนะครับมันยังแบนๆนิดๆนะไม่ได้แบนจนน่าเกลียดนะแต่แบบมันจะแบบ มีช่วงที่มัน เหมือนมันโหวงหายไปนะก่อนที่มันจะคืนออกไปนะช่วงนั้นแหละจะทำให้ผมเข่าอ่อนนะแล้วเราก็จะไม่กล้า วิ่งเร็วกว่านั้นนะไม่กล้ากดไปมากกว่านั้นแล้วสำหรับโปร 4 ผมก็กดได้อยู่แถวๆ24 25นะมันเร็วกว่านั้นปุ๊บแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะรู้สึกตุปัดตุเป๋ละไม่ happy ละสำหรับ โปร 4นะแต่นอกนั้นถือว่าโอเคนะก็มันไม่ได้แย่นะสำหรับคนทั่วไปผมว่ามันดีเลย นี่สิครับประหลาด บางใช่ไหมหลายคนกลัวบอกว่าบางแบนเดี๋ยวผมจะทำ EP พิเศษนะ คอยติดตามชมกันไว้ให้ดีว่าจะเป็น EP เกี่ยวกับอะไรนะ หลายคนพูดว่ารองเท้าอ่ะคู่นี้ Vaporfly 4 เนี่ยมันบางแบน อ่ะผมวัดให้ดูอีกทีหนึงอ่ะ จริงๆมันไม่ได้เป็นรองเท้าแบนบางอะไรนักหนานะเขาบอกว่า หายไป3 มิล ผมวัดให้ดูอีกทีเลยอ่ะ วัดยังไง จะให้วัดยังไงดี อ่ะวัดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ นี่นะ ball of foot อยู่ประมาณนี้แล้วก็วัดเลย นะแต่ตรงนี้ตรงที่ขอบ ชนเนี่ยมันไม่ใช่ความสูงจริง ความสูงจริงมันต้องต่ำลงไปอีกนิดนึงนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออ่ะ ประมาณนี้ นะอันนี้วัดแบบผมไม่ดูเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบ ช่วยรองเท้านู่นนี่นั่นอะไรไม่นะ ไม่ได้ช่วย นี่ไนกี้นะ ไม่ใช่ รองเท้าอื่นอ่ะ ดูสิ ฮึบนะ มันจะสูงประมาณเดี๋ยว ยุบไปประมาณยุบไปในเนื้อนิดหนึ่งประมาณมิล2มิล หน้าสูงเท่าไหร่30เท่าไหร่เนี่ย35 34 35 34นะ34โอ้ขออภัยสายตานะฮะ34คราวที่แล้วผมวัดได้เท่าไหร่นะ33นะใกล้เคียงกัน เพราะว่าที่วัดมันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยอ่ะที่ด้านหลังนะครับ นะด้านหลังผมวัด ประมาณนี้นะ ที่วัดมันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ บริเวณที่วัดเนี่ยคือเอานิ้วโป้งกดไว้มันคือสัมผัสของนิ้วโป้งกับด้านนอก 40นะ40คราวที่เราวัดได้เท่าไหร่ 40.5 คราวนี้วัดได้40นะก็คือใกล้เคียงแหละวัดได้ประมาณเดียวกัน34 40 drop 6จำไม่ได้อีกแล้วอะไม่ได้ดูเลยสเปคผมไม่ชอบดูจริงๆสเปครองเท้าเพราะสุดท้ายแล้วผมก็ซื้อมาแล้วมันก็ต้องใส่อะคือถ้าสเปคไม่ตรงจะไม่ซื้อหรอหรือว่า ถ้า สมมุติว่าเจอรองเท้าอะติ้งต่างว่าเป็นรองเท้าคู่ไหนดีสมมุติว่าเป็นรองเท้าคู่นี้ โหย drop แค่2อะแต่แบบสเปคน่าใช้อะแต่แบบเฮ้ย drop 2ผมไม่กล้าซื้อใช้หรอกไม่ผมไม่ได้ดูขนาดนั้นนะเพราะว่ารองเท้า drop 2ก็ซื้อมาใช้ drop 0ผมก็ใช้หมด นะฮะมัน ผมรู้สึกว่ามันสนุกท้าทายดีนะแล้วมาวิ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะรองเท้า drop น้อย drop เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีความรู้สึกขนาดนั้น กลับมาที่ความเร็ว ส่งดี เนี่ย ตรงกลางมันแข็งกำลังดีเพราะฉะนั้นมันเป็นรองเท้าที่ไหลทรงรองเท้ามันแปลกนะ ถ้าเทียบกันนี่ ไม่ aggressive เลยคือค่อยๆเชิดขึ้น แล้วดูนี่ดิฮะ อย่าดูฝั่งนี้นะ ดู Adios Pro 4 อย่าดูฝั่งนอกเท้า มันจะรู้สึกว่ารองเท้าอะไรมันเชิดชันขนาดนั้น เพราะคนชอบถ่ายแบบนี้ แล้วมันจะเห็นเส้นสันเห็นแต่สันนี้ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกว่ารองเท้ามัน โหเชิดโหดมาก นะจริงๆรองเท้ามันอยู่แค่นี้ ดูให้ชัดดูข้างนี้เลยฮะ เชิดเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าชันกว่า Next ไหมชันกว่าเยอะเลยอ่ะดูสิ ชันกว่าเยอะความสูงอะต่างกันประมาณ ร่วม นะถ้าโฟมความสูงโฟมเนี่ยต่างกันประมาณ 8-9 มิลอะ กับ Pro 4 นะ Pro 4 มีความกลิ้งนะแต่ไม่ได้กลิ้งจ๋าเพราะว่าด้วยความที่รองเท้ามันนุ่มนะมันก็จะยุบแล้วก็กลายเป็นไหล ซึ่งเป็นข้อดี เพราะว่ามันไม่หักนะมันก็จะมีความ smooth ไหลไปอย่างนี้ นะครับ แต่ในขณะที่ <coughs> Pro 4 ขออภัยฮะ Pro 4 เนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่ Next 4 เนี่ย เชิดก็ไม่เยอะนะครับ ความชันก็ไม่มี แล้วมันดียังไง มันเป็นธรรมชาติไงครับ ความเป็นธรรมชาติคือ วางปะแล้วมันเนี่ย ลองดูนะ ลองดูเนี่ย ดูนะ มันจะหยุดแล้วค่อยหัก แต่ในขณะที่ ไนกี้ เนียนนะ ลองไปจับรองเท้าทำดูแบบนี้ แล้วท่านจะรู้สึกเลยว่า อ๋อ ไหล รองเท้าไหลมันเป็นอย่างนี้ รองเท้ากลิ้งมันเป็นอย่างนี้ มาอยู่แล้วก็หักนะ เวลาเราทำมือ เวลาเราไถรองเท้าเนี่ย มันจะรู้สึกได้ ครับ เร่งมันกว่า ติดเท้ากว่า เพราะอะไร เพราะมันเบากว่า แผ่นอยู่ใกล้พื้นแล้วแผ่นแข็งก็เยอะนะ แผ่นมีความแข็งก็เยอะ ปั้ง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  ข้อดีของ Next 4 คือ ที่แอบเหนือกว่า Paris นะ คือ โฟม Zoom X มันนุ่มกว่า FF Turbo Plus นิดหนึ่ง แล้วก็เขาให้มาใต้แผ่นหนากว่านิดหนึ่ง พอมันหนากว่า มันซับ มันเตี้ยเหมือนกันนะเนี่ยเตี้ยเหมือนกัน แต่ว่ามันซับแรงกระแทกความสะท้านในการวางเท้าลงไปตอนแรกเนี่ย ดีกว่าปารีสพอสมควรนะ มันให้ความละมุนละไมมากกว่า แต่คิดว่ามันเป็นรองเท้าละมุนไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้ละมุนแบบ Next 1 ด้วยนะ Next 1 เนี่ย ใต้เท้ามีเยอะกว่านี้ เหยียบลงไปฟุบนุ่มนะ แล้วเขาจูนโฟมมันนุ่มกว่า เพราะฉะนั้นมันนุ่มมากนะ ต่างกันมหาศาล อันนี้แบบ response ดี ป้อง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 ยิ่งเร่งยิ่งมันแล้วรักษา pace ง่ายมาก เพราะด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ มันไหลแบบเนี้ย ควงเท้าไปไม่มีเบื่อนะ มันเพลินนิ่งแล้วก็รักษา pace รักษารอบง่าย เพื่อนลากไปผมไปสบายนะ เหนื่อยน้อยจนเพื่อนทักว่า พี่วิ่งเร็วรู้ตัวไหม ผมบอกว่าไม่รู้ พี่ลองดูนาฬิกาไหม ปรากฏว่ามันเป็น pace ตึงๆของผมก็คือ 530 520 ณตอนนี้นะถือว่าโอเควิ่งต่อกับเขาไปได้ happy มาก 6-7 โลวิ่งได้ใน pace ขนาดนั้น 6-7 โลผมพอใจนะสำหรับสภาพณตอนนี้นะครับ อ่ะยกนี้วิ่งเร็วเร่งผ่านอ่ะแล้วทีนี้ ต้องมีคนถามว่าเมื่อกี้บอกว่าไอเนี่ย เข่าอ่อน คืนไม่ทัน Next 3 ออกอาการไหมไม่ ก็บอกแล้วว่าด้วยความที่มันเป็นแผ่นก็เลยไม่ออกอาการปั้งออก กดขึ้นไป 2-3 แล้วยังเหลือ นะผมว่ามันพอแล้วนะ คือเหลือแต่ผมเริ่มกลัวใจเริ่มกลัวหกล้มรองเท้ายังไม่มีความเป๋ไม่มีความ ปัดนะยังมั่นคงอยู่แล้วก็นึกว่าหัวเปิดนะยางก็ยังเกาะดีอยู่นะครับท้ายก็ยังมีความมั่นคงผมก็ยังลงส้นอยู่นะลงเต็มเท้านั่นแหละอย่าพูดว่าลงส้นเลยเวลาวิ่งเร็วผมจะลงประมาณเต็มเท้านะมันก็ยังแบบ มั่นใจอ่ะยังมั่นใจอยู่ปัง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 ไปได้เรื่อยๆนะ2-3ดูนาฬิกาแล้วโอเคพอจริงๆตอนดูนาฬิกาคือ 2-4 กว่าแล้วมันวิ่งได้ 2-3 ผมถือว่าพอใจสำหรับ รองเท้าบอบบางที่ดูบอบบางแบบนี้นะแล้วก็ดูแล้วกันว่าจริงๆแล้ววิ่งมาคู่นี้วิ่ง Next 4เนี่ยวิ่งมา3รอบนะประมาณ20กิโล มันก็ไม่ได้พังเพิ่มนะมันก็เป็นแค่นี้แหละอันนี้คือ ถ้าคุณใส่ Next เปอร์เซ็นต์มาหรือคุณใส่อัลฟามาคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของเขานะมันเป็นรอยสีแตกรอยโฟมแตกอะไรอย่างนี้รับได้ไม่มีปัญหาอะไร นะกับ Next 4 โอเคมากตอบสนองดีนะครับว่องไวแล้วก็ดีดโครม วิ่งเร็ว Next 4 ชนะนะฮะ ความนุ่มสบาย มันไม่ได้นุ่มเหมือน Next 4 ไม่ได้นุ่มเหมือน Next 1 แต่ก็ยังให้ความนุ่มใน feel ของ Zoom X อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น Zoom X ที่รู้สึกว่าหนักแน่นขึ้นนะมันไม่ได้หนักนะมันแน่นขึ้นคือมันยุบยากขึ้นนะแล้วก็ ผมรู้สึกว่า feel มันดีกว่า Next 2 นิดหนึ่ง Next 2อะมันรู้สึกเป็นยางๆทื่อๆนะต้องใช้ไปสักพักหนึ่งมันถึงจะกลับไปคล้าย Next 1นะในขณะที่ Next 4 เนี่ย มันใช้ไป3ทีแล้วผมว่ามัน feel มันคงเป็นอย่างนี้แล้วแหละมันไม่น่าจะต้องนวดนานเพราะว่า Zoom X ไม่ค่อยต้องนวดนานเท่าไหร่นะไม่ใช่แบบ React X ในพวก Zoom Fly อะไรอย่างนี้ ก็ นุ่มกำลังพอดีนะแน่นขึ้นแล้วก็ความย้วย น้อยลงเยอะการตอบสนองดีขึ้นเยอะคือรองเท้ามันยุบน้อยๆอ่ะมันเนี่ยถ้าลองดูนะมันจะยุบแค่นี้ มันเมื่อก่อนถ้าเป็น Zoom X ของ Next 1เนี่ยมันจะยุบวาบมาอย่างนี้เลยแต่อันเนี้ยมันยุบได้แค่นี้ถ้ายุบจริงๆมันยุบได้แค่นี้เนี่ยลองดู เวลาลงเต็มเท้ามันยุบได้แค่นี้เองด้านหน้าแน่นกว่า Next 1 นะแน่นกว่า Next 1 2 3ไม่ต้องพูดถึง3นี่คือยวบมากต้องเป็น สาวร่างเล็กแล้วก็เป็นนักวิ่งสเปคเทพนะแตะโป้งแล้วออกเงี้ยแตะเรียกว่าแตะแตะแตะแบบเนี้ย Next 3ถึงจะเอาเขาถึงจะเอา Next 3อยู่ไม่ใช่ Next 3เอาอยู่นะก็ Next 4ก็ โอเคเลย วิ่ง ไม่รู้จะบ่นอะไรแล้วอะแบบบางคนไม่ถูกใจนะผมก็อันนี้เราบอกไม่ได้จริงๆแต่ผมสนุกกับมันนะแล้วก็วิ่งเร็วดี ดีมากๆเลยความเบาดี นะอะไรก็ดี Next แต่นะถ้าเทียบความสบายนะความละมุนเท้าในการที่เมื่อกี้บอกว่าเรื่องความนุ่มนวลความสบายใช่ไหม นี่เลย ใส่เดินห้างยังสบาย ใส่เดินห้างโอเคนะ ผมใส่แล้วแบบไม่ได้รู้สึกแย่โครงเคลงอะไรมากมายคือผมเป็นคนที่ใส่รองเท้าโครงเคลงมานานเพราะฉะนั้นผมรับได้แต่ถ้าเป็นคน ทั่วไปยิ่งเป็นคนหัดวิ่งเนี่ยผมก็ยัง คือเขาอาจจะรักความนุ่มของมันนะความนุ่มความรู้สึกเด้งที่แบบว่าคือเขาเรียก first impression ความประทับใจแรกมันดีมากใส่ปุ๊บแบบ โหยืนเต็มเท้าโอ้นุ่มจังเลย ค่อนข้างมั่นคงจังเลยแล้วก็เด้งจังเลยอะไรแบบเนี้ย นั่นคือความประทับใจแรกคือ Adidas กินนะเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็จะเห็นว่าคนชอบมันมากเพราะว่าอย่างเพื่อนถอดให้ลองโอ้โหรองเท้านุ่มรองเท้าเด้งนู่นนี่นั่นนะครับ สบายกว่ามันให้ความละมุนความสบายกว่าจริงๆนะแต่ ถ้าไม่ได้เป็นคนติดนุ่มจ๋าก็นะ นี่ดีกว่ามั่นคงก้าวไปผมก้าวในร้าน I am 247นะสาขา เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ไปรับรองเท้าเนี่ย ปัก อยู่ไม่รู้ว่าเป็นด้วยเพราะว่าพื้นของ I am อ่ะมันเป็นเหมือนพื้นฟิตเนสคล้ายๆพื้นฟิตเนสนะเป็นยางแข็งๆเหยียบปุ๊บรองเท้าเปื้อนเลยนะเป็นสีดำปืดเลยเพราะว่ายางมันดำๆปั๊บมันเหมือนรองเท้าที่ดูดพื้นมากนะแล้วมันก็แบบมีความมั่นคงมากเรามีความมั่นใจถ้าเทียบกันแล้วคืออันนี้ต้องใช้สมาธิมากกว่า Pro 4ใช้สมาธิมากกว่าในขณะที่อันนี้คือเหมือนรองเท้าแบนๆวางปั๊บมันดูดพื้นอยู่เลยแล้วก็นิ่งสนิทไม่มีอาการยุกยิกทั้งๆที่เราเห็นว่ารองเท้าอ่ะบิดไปบิดมามันบิดง่ายเพราะว่ากลางมันแคบนะกลางด้านล่างมันแคบเนื้อมัน ไม่ต้านการบิดเท่าไหร่แต่เราวิ่งเราไม่ได้มานั่งบิดรองเท้าแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งหรือเดินมันปั้งมันอยู่เลยปุ๊ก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  happy มาก นะ stack เดี๋ยววนกลับมาที่ stack นิดนึง stack 40เนี่ย ผมว่ามันก็คือเท่ากับรองเท้า คือถ้าเป็นสเปคมาตรฐานคือ38นะ38เนี่ยจริงๆมันเตี้ยกว่า Next 2 Next 1 Next 2แค่2มิลอ่ะก็ลองดูแล้วกันเท้าเราไม่น่าจะรู้สึกหรอก2มิลนี่ผมว่าน้อยมากเพราะ Next 2ในสเปคผม Next 1 Next 2มันวัดได้ประมาณ 41 ครึ่งนะ ก็มากกว่านิดหน่อย 41 ครึ่งถ้าจำไม่ผิด โอเค มีอะไรอีกไหมความเกาะเหรอ เอาไปวิ่งลุยน้ำมาแล้วทั้งคู่นะ เปียกน้ำลาดน้ำลงไปที่รองเท้าลาดแล้วก็เอาเท้าลากลองวิ่งนะ ผ่านทั้งคู่นะ ไม่มีอาการ ลื่น พื้นถือว่าไม่ลื่นทั้งคู่ ตะกุยดีเวลาสับ รู้สึกเกาะดีทั้งคู่ ไม่มีอาการลื่นไหลนะครับ แล้วก็ลื่นน้ำไม่มีเลย ความทนทาน คืออย่างนี้ลายมันไม่ได้ทำมาครบหมดนะ บางคนเผลอไม่ทันดูแล้วก็ไปดูอีกทีนึงเฮ้ยยางสึกตรงนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ ตรงนี้มันไม่มีลายอยู่แล้ว นี่ก็ไม่มีลายอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ว่ามันสึกหายไป นะ เพราะฉะนั้น มันคือยางจีนพูดกันตรงๆเลย เพราะฉะนั้นยางจีนโคตรทน นะเขาต้องใช้ยางจีนเพราะว่าเขาต้องการลดน้ำหนักจาก Continental ซึ่งมันหนัก นะฮะเขาก็เลยต้องใช้ยางจีนไม่รู้จะลดยังไงแล้วลดนี่เป็นที่ที่ลดน้ำหนัก ได้ง่ายที่สุดนะครับ กลับมาที่ Vaporfly คือหนาทน นี่พูดจริงๆนะด้านหน้าหนาทน ตุ่ม เนี่ยวิ่งไป20โลนะฮะตุ่มบนสี่เหลี่ยม ยังอยู่ ครบ มีวิ่งช้ามีวิ่งเร็ว ทุกอย่างแล้วนะด้านท้ายเอ้ายางแข็งด้วยนะ นี่ สัมผัสมันยังด้านๆเหมือนของใหม่อยู่เลยอะแบบมันไม่มีรอยอะผมลงส้นนะแต่ผมไม่ได้ลากส้นนะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ผ่านเช่นกัน จะบ่นอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วสำหรับรองเท้าสองคู่นี้ผมว่าสูสีนะมันแล้วแต่จริตมากกว่าแต่สำหรับตัวมนุษย์ตะขาบเองทั้งที่เป็นคนวิ่งช้านะ แล้วก็ด่าไนกี้บ่อย เป็น fanboy ไนกี้เช่นกันรัก Adidas แล้วก็ด่า Adidas บ่อยเช่นกัน เที่ยวนี้สำหรับเลข4ทั้งคู่ผมคงเลือกเจ้านี่เพราะว่า มันให้ความเพลินมากกว่า แม้ว่าจะมีรอยแตกอะไรแบบนี้แต่เวลาผมจะออกไปวิ่งผมวางรองเท้าไว้เนี่ยผมจะมองเจ้า Next 4เป็นคู่แรกๆเหมือนกันนะคือมันเป็นรองเท้าที่ ไม่สุดโต่งสักอย่างถ้าเป็นแบบที่เขาชอบทำ5แฉกไอ้5ดาว6ดาวอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้แบบมีช่องไหนที่มัน โผล่ออกไปแหลมขึ้นไปแบบนี้แต่ ทุกอย่างออกมาแล้วมันกลมกลืนมันเลยทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็สนุกนะมีความสุขกับการวิ่งว่างั้นเถอะผมไม่ได้เป็นคนวิ่งเพื่อ ประสิทธิภาพเพื่อเวลาเจ๋งๆเพื่อระยะทางไกลๆอยู่แล้วผมออกไปวิ่งเพื่อความสุขเพื่อสุขภาพของผมเองเพราะฉะนั้นผมเน้นมากที่สุดก็คือความสุขความเพลินนะความไม่เบื่อในการวิ่ง Next 4ให้ได้ง่ายๆเลยนะแล้วแบบมัน มันไม่ต้องคิดมากอะ่ะเพราะว่ามันไม่ต้องรอยุบยืด ไม่ต้องกระทืบ แล้วก็ไม่ต้องกดสูตรแต่สำหรับผมไม่เคยใส่รองเท้าแล้วกดสูตรไม่ว่าจะเป็นอัลฟา1 2 3ผมไม่เคยตั้งใจกดสูตรผมก็ยังวิ่งท่าเดิมของผมเสมอแล้วก็กระทืบมันส่งออกไปนะ รองเท้าพวกนั้นก็คือไม่ต้องกดว่างั้นเถอะ เพลินควงเท้าง่ายแล้วก็มันไม่ลากให้ผมมันไม่ลากไปตายไม่ลากไปฆ่านะไม่เหนื่อยเกินไปคือเหนื่อยแล้วแช่ได้ทนได้นะครับสนุก นะไม่ลากไปจนแบบตายสนิทคารองเท้าอะไรแบบนั้นมันมีนะรองเท้าที่แบบว่าเหมือนขายวิญญาณเนี่ยวิ่งไปแล้วแบบ เอาตายว่างั้นเถอะนะแล้วก็ ชอบ คิดว่าจะต้องซื้ออีกคู่หนึ่งนะนี่ จะเป็นรองเท้าคู่แรกๆของปี ที่คิดว่าจะซื้ออีกคู่แต่ถ้าได้สีนี้อีกคู่หนึ่งก็จะ happy มากนะเพราะว่าถึงมันจะ ดูเลอะเทอะไม่สวยไม่เรียบร้อยแต่เนี่ยแหละมันก็คือเอกลักษณ์ของ Nike นะฮะก็คือ Prototype นะสำหรับรองเท้าซิ่งเขามันเจ๋งดีสวยดีไม่ค่อยมีอะไรมากมายผมว่ามันนั่น สวยแล้วก็ นี่โฮโลแกรมตรงนี้ไม่ลอกแฮะ ผมดูตอนรับรองเท้ามาตอนแรกแบบคิดว่ามันต้องลอกมันต้องพังก่อนนี่มันยังไม่ลอกเพราะผมลงส้นมันยังไม่ลอกยังไม่พังเจ๋งเลยนะชอบ นะก็สำหรับโปร4ก็นั่นแหละก็คือ กระแสแรงจริงๆนะเพราะว่าความสวยความ hype ต่างๆนานาทุกคนชอบมันหมดนะแต่ว่าก็ด้วยเรื่อง ปัญหาบางอย่างนะครับถ้าคือไม่ได้เกี่ยวกับ performance นะแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่อง แถบนี่เราพูดกันตรงๆแล้วก็มีแถบแล้วก็มีปัญหาเรื่องโฟมแตกในบางท่านแตกบริเวณนี้นะแล้วก็ เรื่องหลอดหักบ้างอะไรบ้างแต่เรื่องหักเนี่ยจริงๆแล้วรองเท้าคาร์บอนเป็นได้ทุกเจ้านะไม่จำเป็นจะต้องเป็น Adidas อย่างเดียวนะหนึ่งคือรองเท้าคาร์บอนท่านไม่ควร งอเล่นเยอะๆถ้างอไม่เป็นนะสองคืออย่าไปงอแบบใน คลิปของยูทูบเบอร์ดังๆที่ชอบงอรองเท้าแบบนี้นะงอแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเด้งไป ของเขารองเท้าฟรีนะหักเขาก็ไปขอมาใหม่ ของท่านซื้อเองเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าทำนะ สามซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้มีอะไรท่านอาจจะเคลมได้นะครับแล้วก็ แน่ใจได้ว่าได้รองเท้าแท้และไม่เสียหายนะล่าสุดมีเพื่อนท่านหนึ่งทักมาซื้อรุ่นนี้มือสองสภาพสวยปิ๊งซึ่งผมดันทะลึ่งจำได้ว่ามาจากร้านไหนแต่ผมไม่บอกนะว่ามาจากร้านไหน ส่งคลิปมาเปิดกล่องเสร็จปุ๊บเหยียบรองเท้าโปร4 แก๊ก แก๊กแก๊กแก๊กผมบอกว่ารีบติดต่อคนขายคืนทันที หลอดหักด้านหลังนะบางท่านก็หลอดหักด้านหน้าเราเคยเอามาให้ดูแล้วเราจะไม่ตอกย้ำอีกนะ มันมีปัญหาคือการไปเหยียบมุมต่างๆนานาการเหยียบเต็มแบบนี้รองเท้าไม่ค่อยพังแต่ถ้าคุณไปเหยียบอะไรที่มัน แหลมๆคมๆเช่นไปเหยียบสันฟุตปาดก็ได้อะเหยียบโป้งเข้าไปแบบนี้ มันรับแรงจุดเดียวแล้วมันเป็นหลอด มันไม่ได้เป็นแผ่นเพราะฉะนั้นมันอาจจะหักได้ กรุณาระมัดระวังและอย่าเอาไปใส่ยืดเหยียดรองเท้าเอาไปวิ่งนะจะยืดเหยียดเปลี่ยนรองเท้าหรือถอดรองเท้าก็ได้นะถ้าท่านไม่พร้อมรับกับความเสียหายผมแนะนำว่าถอดดีกว่านะครับเราอันนี้ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวของเขานะทุกรุ่นเลยควรนะครับ แต่ส่วนปัญหาเรื่องอันนี้ผมล้อทุกวันเนี่ยผมไม่ได้อะไรนะ ผมอยากให้ทุกคน หนึ่งคือ ขำสองคือระวังนิดนึงแล้วก็ทำใจนิดนึงนะว่า มันสามารถหลุดได้แต่มันไม่ควรหลุดง่ายแต่ถ้าหลุดแล้วแล้วคุณชอบทุกอย่างของมันก็แค่ซื้อเทปกาวนะผมก็ยังแนะนำเทปกาวเพราะว่าการรีดอ่ะท่านต้องใช้ฝีมือต้องใช้ความเคยชินในการรีดผ้าซึ่งบางคนอาจจะยังไม่มีครอบครัวอาจจะยังรีดผ้าไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะ ถ้ามันลอกแล้วคือกาวมันน้อยเราเอากาวน้อยๆทาลงไปใหม่ นะครับให้ความร้อนมันกาวมันละลายมันติดได้แต่มันก็จะลอกออกอีกเพราะว่าจำนวนกาวมันเท่าเดิมนะ ส่วนคนที่ถามว่าติดเทปแล้วมันหนาขึ้นไหมมันเป็นเทปกาวบางมากนะมันอาจจะหนาขึ้นบ้างแต่คุณจะยอมเห็นกาวนิดๆแล้วลองแล้วแถบไม่หลุดหรือคุณจะ ยอมรีดแล้วบางคนรีดแล้วแถบยู่ไปเลยเพราะว่าความร้อนเยอะไปก็ลองเลือกดูนะส่วนกาวอันนี้เราไม่ได้นั่นกันนะเราไม่ได้ว่ากันเลยวิธีของทุกท่านดีหมดผมขอบคุณด้วยที่ทุกท่านมาเสนอเนี่ยวิธีเพื่อนท่านหนึ่งก็บอกว่า ใช้กาวเหมือนกาวของกาวซ่อมรองเท้าว่าของจีนหลอดไม่กี่สิบบาทนะทาแล้วก็ติดมันลงไปเลย มันดีเช่นกันแต่การทากาวหนึ่งคือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราทากาวเสมอ บริเวณแถบไหมนะเราอาจจะทาตรงนี้หนาตรงนี้บางเวลาติดลงไปแล้วเวลาเราไล่ลงติดลงไปเนี่ยกาวมันอาจจะปิ้นได้ตรงที่กาวหนา เปื้อนหนึ่งเปื้อนสองคือผมไม่แน่ใจว่ากาวมันแห้งแล้วแข็งไหมถ้ามันแข็งคือ มันจะทำให้ ผ้า upper เสียนะมันแข็งพอแข็งปุ๊บพอเราไปสีอย่างแรกคือเราเจ็บสองคือมันจะขาดบริเวณนั้นนะก็ ผมว่าผมแนะนำวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยที่สุดแล้วนะสำหรับเทปกาวนะที่เอามาเซลเอามาล้อกันเนี่ยคืออยากให้ซื้อ รอไว้ดีกว่านะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แพงแล้วก็ไม่ได้ซ่อมง่ายคือ พอมันเปิดออกมา มันเป็นกระดาษใช่ไหมเปิดออกมาเฉยๆเปิดออกมาปุ๊บพอมันเปิดออกมาคุณก็แค่นี่อย่างนี้เลย อ่ะ เปิด มันเปิดออกมา เอา ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาด นะแล้วก็ติดเทปกาวผมบอกว่าให้ซื้อแถบมันกว้าง22มิลเพราะฉะนั้นก็ซื้อแถบ กาว10มิลกับ12มิลมาวางคู่กันมันก็จะเต็ม22มิลนะครับ วางแล้วก็แค่ตัดตรงปลายแล้วก็ค่อยๆคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่รีดรีดไปเลยรีดให้ตรงที่สุดเอาอะไรยัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ค่อยๆรีด ตรงแน่นอนไม่มีการเสียหายแน่นอนนะสำหรับ Pro 4แล้วมันก็จะจบไปเลยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดอีกแล้วเพราะมันหนากว่ากาวเดิมแน่นอนกาวเดิมเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นไอระเหยของกาวเลยแหละว่างั้นเถอะเท่าที่ดูแล้วคือมันไม่มี รอยกาวแม้แต่น้อย โอเค ยาวมากเลยสำหรับคลิป นะพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะทั้งกับการเทียบรองเท้า2คู่นี้แล้วก็ข้อดีข้อเสียของรองเท้า2คู่นี้เลยนะดีทั้งคู่นะแต่ว่าใช้ให้ถูกนิดนึงอันนี้ก็ต้อง คือไปลดน้ำหนักนิดนึงเดี๋ยวผมก็กะจะลดน้ำหนักนะอย่าเกิน80ผมว่ามันน่าอาจจะเจ๋งขึ้นนะสำหรับเจ้า Pro 4ส่วนอันนี้ ไม่มีอะไรฮะก็ถ้าอยากได้จริงๆนะพูดกันตรงๆก็คือโฟมไม่แตกก็ดี นะแพ้น้ำหน่อยก็ดีว่างั้นเถอะแค่นั้นเลยสำหรับ Vaporfly 4 นะรักเอ่ย สวัสดีครับ